สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
วัดสิริสุทโธ หรือวัดป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อีกหนึ่งตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่คนไทยหลายคนสงสัย ซึ่งคนในพื้นที่เชื่อว่าเป็นดินแดนของพญานาค ป่าศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ อาถรรพ์ เกาะลอยน้ำ กับเรื่องราวความเชื่อที่ว่าเกาะคำชะโนดไม่เคยจมน้ำ เพราะมีพญานาคคอยปกปักรักษา และเรื่องราวที่ทำให้เรารู้จักคำชะโนดในปี 2532 ก็คือ ตำนานผีจ้างหนัง ที่เคยมีคนนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วนั่นเอง ความเป็นมาของคำชะโนดที่เกี่ยวพันกับพญานาคได้แก่ เรื่องผีจ้างหนังมาฉาย ซึ่งก็คือนาคแปลงกายเป็นมนุษย์ ไปว่าจ้างหนังกลางแปลงให้ไปฉายที่คำชะโนด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาชาวบ้านจัดงานประจำปี มีมหรสพมากมาย นาคก็จะขึ้นมาเที่ยว โดยแปลงร่างเป็นคนธรรมดา ผู้หญิงจะแต่งตัวใส่เสื้อขาว นุ่งผ้าสีคล้ายๆสีดำ ผู้ชายชอบโพกศีรษะด้วยผ้าแดง คำชะโนดเกาะลอยน้ำ มีเนื้อที่ประมาณ 20 กว่าไร่ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นชะโนดขึ้นเต็มไปหมด เมื่อเข้าไปที่คำชะโนด อากาศจะเย็นสบายเหมือนติดแอร์ ที่นี่เมื่อถึงหน้าฝนรอบๆเกาะน้ำจะท่วมทุกปี แต่ที่คำชะโนดน้ำจะไม่ท่วม ดูเหมือนว่าเกาะนี้จะลอยขึ้นตามน้ำ คือถ้าหากน้ำขึ้นก็ขึ้นตาม น้ำลงก็ลงตาม น่าประหลาดมากๆ น้ำจะเอ่อล้นมาจากแม่น้ำสงคราม ซึ่งแม่น้ำสงครามจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่คำชะโนด ชาวบ้านบอกว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าปล่องพญานาค เคยมีคนนำไม้ไผ่ลำยาวๆ3ต้นมาต่อกันแล้วหยั่งลงไป ปรากฏว่ายังไม่ถึงพื้นเลย แต่ที่แปลกที่ว่าเมื่อโยนเหรียญลงไป จะมองเห็นเหรียญได้หมด น้ำใสมาก ชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญานาคได้ออกมาจากปล่องนี้ ปาฏิหาริย์ครั้งปีพุทธศักราช 2519 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนด ชาวบ้านละแวกนั้นให้คำตอบไว้ว่า ที่น้ำไม่ท่วมเพราะมีพญานาครักษาไว้ เนื่องจากมีศาลบูชาพญานาคสองท่าน โดยนาคบริวารจะช่วยกันร่ายมนต์แล้วหนุนดุนดันแผ่นดินให้สูงขึ้นจนพ้นน้ำ และป่าคำชะโนดก็กลายเป็นสถานที่เลื่องลือชั่วข้ามคืนก็เพราะเรื่องเล่าผีจ้างหนัง อันสุดแสนมหัศจรรย์พันลึกที่เกิดขึ้น เมื่อบริษัทหนังชื่อดังของภาคอีสานถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงในหมู่บ้านวังทอง เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2532 ธงชัยแสงชัย เจ้าของบริษัทหนังเล่ เล่าว่าตนเองถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่ง ให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่งานวัดที่หมู่บ้านวังทอง แถวป่าคำชะโนด ด้วยจำนวนเงิน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้ว่าต้องฉายหนังให้จบแค่ตี 4ของวันใหม่ และต้องออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมามอง ผีจ้างหนังที่คำชะโนด คนอีสานเรียกผีบังบดหรือเมืองลับแล ไม่สามารถมองเห็นได้โดยทั่วไป นอกเสียจากว่าจะมีอะไรมาดลใจให้เห็น หลังจากที่วางเงินมัดจำเสร็จ เจ้าของหนังก็จัดแจงเตรียมอุปกรณ์สัมภาระ ฟิล์มหนังที่จะนำไปฉายไปกับลูกน้องอีก4คน รวมกันเป็น5คน โดยบรรทุกรถ6ล้อมีหลังคาออกจากตัวจังหวัดบ่ายแก่ๆ เดินทางถึงป่าคำชะโนดก็เริ่มมืด ระหว่างทางตามที่ผู้ว่าจ้างบอก ก็ไม่เห็นจะเจอหมู่บ้านหรือคนที่จะมารับ จึงนึกว่าหลงกัน ระหว่างจอดรถจะย้อนกลับไปดีหรือไม่ ก็มีผู้หญิง2คนใส่ชุดดำมาร้องเรียกว่าจะนำไปที่วัด คนขับที่เป็นเจ้าของหนังก็รับขึ้นรถ แต่แกก็สงสัยว่าสองคนนี้โผล่มาจากไหนในที่มืดๆอย่างนี้ พาหนะอะไรก็ไม่มี เมื่อขับเข้าไปในหมู่บ้านก็ยิ่งให้ชวนสงสัยใหญ่ว่าทำไมไม่มีเสียงลำโพงออกมาจากงานวัด ไม่มีเสียงหมอลำหรือการละเล่นอะไรเลย พอไปถึงหมู่บ้านก็มีคนมารับ แต่แปลกว่าทุกคนจะใส่เสื้อสีขาวกับดำ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่ชุดขาว ผู้หญิงใส่ชุดดำแยกให้เห็นชัดเจนแม้แต่เด็ก แต่ที่แปลกทุกคนจะทาหน้าขาวหมดเหมือนใช้ครีมพอกหน้า เมื่อถึงที่แล้วทุกคนก็เริ่มตั้งจอภาพยนตร์ เดินสายไฟและเปิดเครื่องปั่นไฟ ระหว่างที่กำลังกุลีกุจอติดตั้งก็เริ่มเห็นผู้คนทยอยมานั่งดูหนัง แต่จะแยกชายหญิงชัดเจนไม่นั่งรวมกัน และปกติของงานวัดก็จะต้องมีแม่ค้าแม่ขายมาขายน้ำขายถั่วขายปลาหมึกย่าง แต่ที่นี่กลับไม่มีแม่ค้าสักคน พอติดตั้งเสร็จก็เริ่มฉายหนัง หนังที่เอาไปฉายมี4เรื่อง เรื่องแรกเป็นหนังสงคราม เรื่องที่2เป็นหนังตลกแอคชั่น เรื่องที่3กับ4เป็นหนังผี ระหว่างฉายคนพากย์ก็พยายามยิงมุกตลกตลก แต่ไม่มีใครหัวเราะหรือแสดงอารมณ์อย่างใดเลย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไปฉายที่ไหนคนก็จะหัวเราะตลอด จะเริ่มฉายเรื่องที่3ที่เป็นหนังผี สังเกตท่าทางคนที่มาดูเริ่มตั้งใจดู ทั้งที่บรรยากาศตอนนั้นเริ่มเที่ยงคืนจนดูน่ากลัวมากๆ ระหว่างนั้นทางเจ้าของภาพก็จัดข้าวต้มถ้วยเล็กมาให้ทีมงานฉายหนังกินกัน ทางทีมงานเห็นแล้วก็ละเหี่ยใจมีแต่ข้าวต้มชืดๆกับเนื้อชิ้นเล็กๆ แต่ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจ ทางทีมงานก็เลยกินกัน ปรากฏว่าเป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุดที่เคยกินกันมา หลังจากฉายหนังจบจนถึงตี 2ผู้คนก็แยกย้ายกันกลับ แป๊บเดียวก็สลายไปหมด ไม่มีใครเหลืออยู่เลย ทางทีมงานก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ โดยมีผู้หญิงสองคนนั่งรถออกมาส่ง ก่อนจะล่ำลาก็จ่ายค่าจ้างที่เหลือซึ่งเป็นเงินเหรียญทั้งหมด พอออกมาส่งถึงปากซอยผู้หญิงทั้งสองคนนั้นก็ลงจากรถ พอรถออกตัวคนขับที่เป็นเจ้าของหนังกลางแปลงหันกลับมาดูก็ไม่เห็นผู้หญิงสองคนนั้นอีกแล้ว หลังจากกลับมาถึงบริษัท ธงชัยก็เกิดความสงสัย จึงเช็คกับผู้ว่าจ้างที่ถ่ายเอกสารให้ตอนมัดจำก็พบตัวว่ามีชื่อนี้จริง แต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่เคยไปจ้างใครไปฉายหนังตามวันเวลาที่บอก เมื่อสงสัยจัดก็เลยสอบถามไปยังเจ้าอาวาสวัดที่เอาหนังไปฉาย ทางเจ้าอาวาสก็บอกว่าในวันนั้นที่วัดก็ไม่ได้มีการจัดงานแต่อย่างใด แต่เจ้าอาวาสเล่าว่าในคืนที่เจ้าของหนังมาบอกว่ามีการฉายหนังที่ป่าคำชะโนดจะมีเสียงสู้สู้ เหมือนกับพายุเข้ามาทั้งๆที่คืนนั้นไม่มีลมใหญ่มาจากไหนเลย หลายปีผ่านมาแล้ว ดูเหมือนเรื่องเล่านี้ยังคงเป็นที่โจทย์ขานสืบมา โดยเฉพาะในหมู่ชาวตำบลวังทอง ผู้เชื่อมั่นและศรัทธาต่อผืนป่า เหตุการณ์ผีจ้างหนังจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่จริง แม้อาจไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสามารถพิสูจน์ได้ ป่าคำชะโนดเป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากบริเวณนั้นมีต้นชะโนด ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นปาล์มคล้ายๆต้นตาลต้นหมากหรือไม่ก็ต้นมะพร้าว แต่สูงกว่า ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทิวชะโนดสูงเด่นเป็นสง่า แต่ที่น่าแปลกใจคือ หากพ้นจากดงชะโนดแห่งนี้ไปห่างกันแค่ไม่ถึง300 เมตร ก็ไม่มีต้นชะโนดปรากฏให้เห็นแม้แต่ต้นเดียว นี่เองจึงทำให้ผืนดินราว20 ไร่ ถูกตั้งฉายาให้เป็นป่าแห่งชะโนดขนานแท้ และยังมีบ่อน้ำอยู่กลางดงชะโนด เป็นบ่อน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีน้ำซึมมาจากธรรมชาติตลอดเวลา ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าบ่อน้ำประทานมาให้โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นป่า สำหรับบ่อน้ำในป่าคำชะโนดว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากชาวบ้านเชื่อกันอย่างนั้น มีหลายคนเคยลองอธิษฐานตรงบ่อน้ำให้ได้ตามประสงค์ บางคนเจ็บป่วยไปดื่มหรืออาบโรคร้ายก็หายเป็นปลิดทิ้งสร้างความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แต่นั่นไม่ใช่ทุกคน อยู่ที่ความเชื่อมีมากน้อยแค่ไหน หลายคนไม่เชื่อแถมยังลบหลู่ตักน้ำจากบ่อและนำมาล้างเท้าแทนที่จะหายป่วยกลับทุกข์ทรมานซ้ำหนักกว่าเดิม เช่นเดียวกับใครที่อยากจะเข้าไปสัมผัสป่าลี้ลับคำชะโนดก็ต้องสำรวม และปฏิบัติตามข้อห้ามอื่นๆเป็นต้นว่า ห้ามใส่รองเท้าทั่วทั้งบริเวณป่า หมวก แว่นตา ร่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ห้ามเด็ดขาด เพราะสิ่งเหล่านี้คือการดูถูกดูหมิ่นต่อผู้ปกปักรักษาพื้นดิน ความเชื่อเรื่องพญานาคของคนที่นี่นั้นอาจจะไม่แตกต่างจากชาวหนองคาย ที่เชื่อกันว่าพญานาคมีจริง บั้งไฟพญานาคเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแห่งเมืองบาดาล ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ธรรมดาเมื่อครั้งถูกนำเสนอผ่านหนังรวมถึงสื่อทีวีบางช่องมาหลายปีก่อน ชาวบ้านละแวกป่าคำชะโนดก็คล้ายกัน พวกเขาสร้างทางเดินที่เชื่อมจากโลกภายนอกกับผืนป่าอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ด้วยรูปปั้นพญานาค2ตัว7เศียรนอนเลื้อยยาวไปจนสุดทางเดินราว300 เมตร เพื่อสะท้อนถึงพลังและอำนาจของพญานาคราช กระทั่งในวันออกพรรษาขึ้น15ค่ำเดือน11ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าเป็นวันที่พญานาคจะขึ้นมาหายใจ ดวงไฟสีแดงที่ผุดกลางบ่อน้ำและลอยขึ้นท้องฟ้าคล้ายๆกับบั้งไฟพญานาคผุดกลางลำน้ำที่จังหวัดหนองคาย คือลมหายใจของพญานาคใครเห็นก็จะเป็นบุญของชีวิต ป่าคำชะโนดยังมีเรื่องเล่าอีกนับไม่ถ้วนที่ชวนขนลุกและตื่นเต้น พญานาคมีจริงหรือเปล่าเป็นเรื่องนานาจิตตัง ความเชื่อส่วนบุคคลก็ยากจะพิสูจน์ได้ และล่าสุดได้เกิดเหตุสะเทือนใจขึ้นกับนักศึกษาสาวทอมจากมหาวิทยาลัยเมืองชลบุรี หลังกลับไปเที่ยวกราบไหว้พญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนด และไปพบผู้หญิงที่เข้ามารู้จักโดยบังเอิญทั้งที่เพื่อนไปด้วยมองไม่เห็นกลับบ้านมาก็จู่ๆก็ผูกคอตายเป็นศพที่สอง หลังจากที่เพื่อนรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันก็มาผูกคอตายไปก่อนหน้านี้โดยไม่ทราบ โดยในวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา พันตำรวจเอกสมโชคตาผลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี พร้อมทีมแพทย์ชันสูตรจากโรงพยาบาลชลบุรี ได้รุดเข้าตรวจสอบห้องเลขที่ 2213 ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี หลังได้รับแจ้งว่า มีเหตุนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ผูกคอตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อไปถึงจึงพบศพนางสาวอารีรัตน์ คำมะฤทธิ์ อายุ 20 ปี ซึ่งมีลักษณะคล้ายทอมบอย และเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมชั้นปีที่ 1 สภาพใช้ผ้าเช็ดตัวสีแดงผูกคอตัวเองกับราวตากผ้า ซึ่งอยู่บริเวณระเบียงหลังห้องจนเสียชีวิตโดยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมงและหลังจากการตรวจสอบในห้องก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือทรัพย์สินสูญหาย พบเพียงโทรศัพท์มือถือของผู้ตายวางไว้บนเตียง สอบสวนแฟนสาวของผู้ตาย ทราบว่าเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อน ผู้ตายพร้อมตนและเพื่อนชายหญิงรวม 5 คนได้เดินทางไปท่องเที่ยว และกราบไหว้พญานาครวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเมื่อไปถึงผู้ตายและเพื่อนรุ่นพี่ก็ได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง และมีการพูดคุยกันเป็นอย่างดี โดยที่ผู้ตายและเพื่อนรุ่นพี่พยายามที่จะแนะนำให้ตน และเพื่อนอีก2คนรู้จักกับผู้หญิงคนดังกล่าวแต่ตนและเพื่อนมองไม่เห็นหญิงสาวคนนั้น และเมื่อพวกตนนำสิ่งที่เกิดขึ้นมาพูดคุยกันก็เชื่อว่าหญิงสาวคนดังกล่าวอาจไม่ใช่มนุษย์ แต่อาจจะเป็นวิญญาณจึงเตือนผู้ตายและเพื่อนรุ่นพี่ว่าไม่ควรไปทำความรู้จักกับสิ่งที่มองไม่เห็น จากนั้นจึงพากันเดินทางกลับจังหวัดชลบุรี กระทั่งต่อมามีญาติของเพื่อนรุ่นพี่บอกว่า เพื่อนรุ่นพี่เจอกับสิ่งลี้ลับทำนองมีผู้หญิงมาหลอกหลอน และเพื่อนรุ่นพี่ได้ผูกคอตายไปก่อนหน้าโดยไม่ทราบสาเหตุ กระทั่งล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็พบว่าแฟนของตนได้ใช้ผ้าเช็ดตัวผูกคอตาย พร้อมบอกอีกว่าช่วงคืนที่ผ่านมา ตนได้โทรศัพท์หาผู้ตายแต่คล้ายกับมีเสียงผู้หญิงรับสายทั้งยังพูดจาแปลกๆด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุเผยว่า ขณะนี้ยังไม่สามารถสันนิษฐานถึงสาเหตุของการผูกคอตายได้ เบื้องต้นได้นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลชลบุรี ขณะที่ญาติผู้ตายก็ยังคงติดใจในการตายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe